สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่สู่สุคน กรุงเทพก็ดี ต่างจังหวัดก็ดี ต่างประเทศก็ดีพี่น้องจ้า มาเด้อจ้า มากินข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงกับสาวพลอยนอร์เวย์จ้าพี่น้องจ้า ก็สิมีหลายอย่างเด้อพี่น้อง อันนี้ก็สิมีข้าวกล้องเด้อพี่น้อง ข้าวกล้อง ข้าวกล้อง มื้อนี้กินข้าวกล้อง บ่มีข้าวเหนียวพี่น้อง ก็สิมีน้ำพริกปลาทูเด้อพี่น้อง น้ำพริกปลาทู ก็สิมีต้มผักพี่น้องจ้า ต้มหน่อไม้ แล้วก็สิมีสะตอ แล้วก็สิมีไอ้ชะอม ผักขานะพี่น้องจ้า ก็สิมีปลาทูเด้อพี่น้องจ้า ปลาทู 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 ปลาทูแซ่บๆ เนี่ย นี่มีปลาทู ก็สิมีผักเด้อพี่น้อง ผักแซ่บๆ พุ่น หน่อไม้ต้ม สะตอ แล้วก็ผักขาต้ม แล้วก็สิมีบักอือพี่น้องจ้า บักอือ ฟักทองนั่นแหละ บักอือพี่น้องจ้า มาเด้อจ้า กินนำกันพี่น้อง หิวข้าวแล้วพี่น้อง กินข้าวสวยเด้อพี่น้อง มื้อนี้บ่กินข้าวเหนียว กินข้าวสวย ข้าวกล้อง ข้าวเจ้า ข้าวกล้องน่ะพี่น้อง มาจ้าพี่น้อง หิวแล้ว กินข้าวเช้านำกันพี่น้องจ้า ซื้อป้าเจ้าเดิมนะพี่น้องจ้า อร่อย แซ่บ อร่อยพี่น้อง ชอบ สะตอ ติดคอพี่น้อง ติดคอก็มีน้ำให้กินนะพี่น้องจ้ะ สะตอฝักหนึ่งเลยพี่น้อง ซื้อป้าเพิ่นมาฝักเดียว สะตอข้าว เพิ่นเอามาใหม่ๆ พี่น้อง เพิ่นว่าสะตอข้าวว่าซั่น ซื้อมาฝักหนึ่ง เพิ่นขายสามฝัก 50 บาท ข้อยเลยเอาฝักเดียว ฝักเดียว 20 เอา ก็เลยเอาฝักเดียว มาพี่น้อง ติดคอก็กิน มีน้ำให้พร้อมนะพี่น้อง เปิดแอร์แล้วข้าวมันแข็ง อร่อย ปลาทู แซ่บๆ ตัวใหญ่ๆ โตๆ พี่น้อง สะตอก็หวานๆ ก้างพี่น้อง กินต้องระวังก้าง อร่อย ก้างปลาทูน่ะ มันสิติดคอพี่น้องจ้า หน่อไม้พี่น้องจ้า อ่อนๆ พี่น้อง ฟักทอง อร่อยทุกอย่าง มัน เอาปากกัดโลดพี่น้อง สะตอ สะตอมาใหม่ๆ หวาน มันสิหวานพี่น้อง อร่อย ใส่น้ำพริกจักหน่อย เม็ดบักใหญ่พี่น้อง พุ้นน่ะ ด้วงพี่น้อง แซ่บ